ใครบ้างจะไม่ฝันที่จะเป็นเพื่อนกับไอดอลของตัวเอง พวกเขาโด่งดังมากๆ และพวกเขาก็ยังเต้นเก่งมากๆอีกด้วย การเป็นเพื่อนกับไอดอล K-POP มันจะเป็นยังไงบ้างนะ พิงกี้กำลังจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ การย้ายเข้าหอพักใหม่เปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันสวยงามและอบอุ่นมากๆ หืม โปสเตอร์พวกนี้มันมายังไงกันล่ะเนี่ย ฉันละสงสัยจังว่าเพื่อนร่วมห้องของฉันจะเป็นใครกันแน่ ฉันมีความสุขมากๆ ห้องนี้ลงตัวสุดๆ และนี่ก็คือคิม เธอมุ่งหน้าไปยังห้องของเธออย่างใจเย็น โอ๊ย เธอดูไม่ค่อยจะมีความสุขกับเรื่องประหลาดใจสักเท่าไหร่ เฮ้ เธอจะไปไหนน่ะ อ่า มีอะไรผิดปกติกับฉันเหรอ มันแปลกมาก แต่ฉันคิดว่าฉันก็ปกติดีนะอ๋อ no ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน หวังว่าเธอจะจำไม่ได้นะ ฉันจะต้องใส่แว่นตาเอาไว้ เฮ้เฮ้หวัดดี เป็นยังไงบ้างเหรอ โอ๊ย ระวังหน่อยสิ โถโถโถอุตส่าห์ปลอมตัวมา อย่ามองที่ฉัน อ่าก็ได้ เฮ้หวัดดี ฉันพิงกี้นะ อือหือดูเหมือนว่าเธอจะจำฉันไม่ได้แฮะ หวัดดี ฉันคิมจ้ะ ยินดีที่ได้พบเธอจ้ะ มาสิ เร็วๆ ให้ฉันช่วยพยุงเธอเองนะ นี่กระเป๋าเป้ของเธอจ้ะ ฉันคิดว่าเธอทำมันหล่นน่ะ โอ้ย ขอบใจจ้ะ เธอนี่น่ารักจัง ขอบใจจ้ะ คิม เธอก็น่ารักเหมือนกันจ้ะ โอ้โห โอ้โห ผลิตภัณฑ์ความงามของเกาหลีพวกนี้ราคาแพงมากๆ แต่นั่นมันก็ไม่ได้หยุดสาวที่ชอบแฟชั่นทุกๆคน ที่ใฝ่ฝันถึงน้ำหอมที่ยอดเยี่ยมของเกาหลีได้หรอก พิงกี้ตัดสินใจที่จะให้รางวัลแก่ตัวเองด้วยน้ำหอมใหม่ๆ อือหือ หอมน่าทึ่งมาก ว้าว บางทีแล้วน่าจะวางมันไว้ที่เดิมจะดีกว่า แพงซะขนาดนั้น บางทีอาจจะมีอะไรที่ถูกกว่านี้ที่แผนกอื่นก็ได้ สวัสดีค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะเลือกน้ำหอมสักขวดค่ะ ได้เลยค่ะ นี่น้ำหอมสุดเก๋ไก๋จากคอลเลกชันใหม่ล่าสุดค่ะ อ๋อ ไม่นะ นี่มันแพงเกินไป ตอนนี้ฉันยังถังแตกอยู่เลย ฉันมีแค่นี้เองค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามีตัวเลือกที่เหมาะสมกับงบประมาณที่คุณมีค่ะ น้ำหอมนี้กำลังลดราคาอยู่เลยนะคะ คุณมีงบประมาณพอซื้อได้แน่นอนค่ะ เยี่ยมเลย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากได้ เอามาเร็วๆเลยค่ะ อือหือ เยี่ยมที่สุดเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในขณะเดียวกัน คิมกำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ในห้อง การเตรียมตัวสำหรับการแสดงของหอพักนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่มีใครได้ยินโทร พิงกี้มาโน่นแล้ว คิม ดูนี่สิ ว่าฉันกำลังซื้ออะไรให้กับตัวเองมา กลิ่นมันน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะ ราคามันถูกมากๆเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะคิม ผู้หญิงคนนี้เหมือนเธอมากๆเลย หยุดก่อนนะ นั่นมันเธอที่อยู่บนขวดนี่ ขอโทษทีนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะบอกเธอยังไงดี เหลือเชื่อเลย ฉันอยู่ห้องเดียวกันกับไอดอล K-pop แล้วเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ว่าแต่เธอทำแบบเดียวกันกับในโฆษณาให้ดูหน่อยได้ไหมอะ ใช่ มันยอดมาก ว้าวว้าว นี่มันไม่น่าเชื่อเลย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เราอยู่ห้องเดียวกันจริงๆเลย ฉันช็อตมากๆ ได้เวลาพักกินขนมขบเคี้ยวแล้วละอ๋อใครโทรมากันล่ะเนี่ย ฮัลโหล ฉันฟังอยู่ค่ะ คิม ช่วยอุ่นพิซซ่าให้หน่อยสิ อุ่นพิซซ่าเหรอ แต่มันทำยังไงล่ะ โอเค โอเค ลองทำดูก็ได้ ก็แค่เปิดไมโครเวฟใช่ไหมะ ใส่พิซซ่าเข้าไปข้างใน แล้วก็ปิดฝาแค่นั้น ว่าแต่มันจะต้องอุ่นนานเท่าไหร่กันล่ะเนี่ย น่าจะสัก เก้าสิบ นาทีพอละมั้ง คิม คิม นั่นกลิ่นอะไรน่ะ มันมีบางอย่างไหมหรือเปล่าฮะ ไม่นะ พิซซ่าของฉัน คิม ว่าแต่เธออุ่นมันนานแค่ไหนนะ ก็แค่ครึ่งชั่วโมงเอง คิม ล้อเล่นหรือเปล่า ว้าว ดูเหมือนว่าต้องยกเลิกการกินพิซซ่าแล้วล่ะ คิม ทำไมเธอถึงอุ่นอาหารไม่เป็นล่ะฮะ จริงๆแล้วมันง่ายนิดเดียวเลยนะ ขอโทษด้วยนะ พิงกี้ ก็ไม่เคยมีใครสอนฉันนี่ แล้วทีนี้เราจะกินอะไรกันดีล่ะ อันนี้ ราเมงของฉัน เหลืออยู่แค่ซองเดียวเอง อุ๊ย ดีจัง อาหารโปรดของฉันเลย หวังว่าเธอคงจะทำมันเป็นนะ พิงกี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว อะไรกัน ทำไมเธอถึงได้ใช้เครื่องปรุงเยอะแยะมากมายขนาดนี้ล่ะ มันอร่อยมากๆเลยนะ เธอจะกินแบบนี้จริงๆเหรอ ขอฉันลองหน่อยได้ไหม อ๋อใช่ ได้เลย โอ๊ย โอ๊ย ไม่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  มันเผ็ดเกินไป ดูสิ ปากฉันพองหมดแล้ว อ้า เฮ้ย ขอน้ำหน่อย เธอเป็นอะไรไปน่ะฮะ พิงกี้ เฮ้ย แปลกคนจัง งั้นที่เหลือก็เป็นของฉันละ สาวๆ ก็กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าห้องเรียนด้วยกัน พวกเธอก็ได้เตรียมหนังสือเรียน สมุดบันทึก อุปกรณ์การเรียนต่างๆ นานา ทุกๆอย่างก็จัดไว้พร้อมแล้ว ไป เราไปกันเถอะ เราพบคนอื่นแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย พูดถึงการพบปะผู้คนใหม่ๆ แต่เราเดี๋ยวนะ คิม นั่นเธอทำอะไรน่ะ ทำไมเธอจะต้องใส่เสื้อผ้าเยอะแยะขนาดนี้ล่ะ เลือกใส่แจ็คเก็ต เอาจริงเหรอ มันยังไม่ถึงหน้าหนาวเลยด้วยซ้ำนะ คิมเอ้ย เธอหมายความว่าไง มันใช้เพื่อปลอมตัว ซ่อนผมไว้ในผ้าพันคอ แล้วก็สวมหมวกทับ ใส่อะไรเสริมเติมนิดหน่อยแล้วก็แว่นกันแดดคิมเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะอ้อแล้วก็ยังมีหนวดด้วยจะได้ไม่มีใครจำฉันได้ไงถ้าเกิดว่าฉันแต่งตัวแบบนี้คิมแบบนี้มันก็มากเกินไปหน่อยไหมข้างนอกนะมันร้อนมากๆนี่เธอดูสิเธอคิดว่าจะทนได้นานแค่ไหนก่อนที่ตัวของเธอจะลุกเป็นไฟเอาเสื้อผ้าพวกนี้ออกให้หมดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะไม่ยอมให้เธอออกจากบ้านด้วยเสื้อผ้าแบบนี้หรอกแค่ใส่หน้ากากกับหมวกก็เหลือเฟือแล้วเอาเอานี่ไปนี่ฟังนะจะไม่มีใครจำเธอได้เลยฉันสัญญาโอเคโอเคก็อาจจะถูกของเธอเนาะแล้วแบบนี้ก็สบายกว่าเยอะเอาล่ะงั้นเราไปกันได้แล้วไหมจ้าจ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปสายเนาะ คิมดูสิไม่มีใครสังเกตเธอออกเลยเธอไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไรแล้วล่ะพิงกี้เธอไม่เข้าใจฉันออกไปข้างนอกโดยไม่ปลอมตัวไม่ได้หรอกโถไม่เอาน่าเอามาให้ฉันนี่มาไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่นี่หรอกดูสินั่นคิมนี่ไอดอล K-pop ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยอะไรกันเธอพูดจริงเหรอเป็นเธอจริงๆด้วยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โหไม่นะไม่พวกเธอเข้าใจกันผิดนี่มันไม่ใช่เธอขอลายเซ็นแล้วก็ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมขอแตะตัวหน่อยคิมมานี่เลยเร็วเข้าเราสายแล้วฉันเบี่ยงเบนความสนใจจากพวกเขาได้แล้วเร็วเข้าสิเราจะต้องออกไปจากที่นี่อย่างด่วนๆดูสินี่มันหมวกของคิมนี่แล้วก็หน้ากากของเธอมันเหลือเชื่อมากๆเลยพวกเขาไปทางนั้นตามไปแล้วเธอเห็นหรือยังว่าพวกเขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะได้สัมผัสตัวฉันจ้าจ้าคิมฉันเริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะมันแย่มากๆเลยเนาะใช่ฉันถึงต้องซ่อนตัวไงฉันแก้ไขอะไรเรื่องนี้ไม่ได้เลยว่าแล้วก็มันก็รับไม่ได้จริงๆเนาะ ดูสิคิมโปสเตอร์คอนเสิร์ตของเธอนี่ใช่ใช่มันจะมีขึ้นเร็วๆนี้แหละฉันไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตมาก่อนเลยมันต้องน่าสนใจมากๆแน่มีดนตรีสดๆแล้วก็แสงสีพวกนั้นมันจะต้องแบบว่าน่าทึ่งมากๆแน่ฉันมีอะไรบางอย่างจะให้เธอแน่ บัตรผ่าน วี ไอ พี สำหรับคอนเสิร์ตนี่จ้าใช่แล้วจ้ะคิมขอบใจเธอมากนะฉันมีความสุขจังเลยฉันดีใจนะที่เธอชอบมันโถไม่เอาน่าเรื่องแค่นี้เอง คิมกำลังดูรายการทีวีรายการโปรดของเธอ เธออยากจะทำตัวตามสบายสบาย โอ้เป็นไปไม่ได้พวกเขาต้องได้อยู่ด้วยกันสิ ทิชชู่ของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มันสะเทือนอกสะเทือนใจเลยน่าเศร้ามากๆโอ้ไม่นะคิมเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะเธอจะต้องไม่เชื่อเรื่องนี้แน่พิงกี้พวกเขาเลิกกัน มันเลวร้ายมากๆเลย ใครเลิกกัน ใครเลิกกับใครเหรอ ทำไมเธอถึงต้องร้องห่มร้องไห้ขนาดนี้ ก็รู้สิ ตัวละครหลักในละครเกาหลีน่ะ ถามจริง ฉันก็คิดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆซะอีก แต่ว่าพวกเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากๆนะ พวกเขาไม่ควรจะต้องเลิกลากันเลย นี่มันแย่ที่สุดเลย พิงกี้ โถโถโถไม่เอานะ คิมเอ้ย มันก็แค่ละครเอง อย่าหงุดหงิดไปเลยนะนะ ไอดอลจะทำทุกๆอย่างเพื่อรักษารูปร่างให้ดีอยู่ตลอดเวลา พิงกี้ไม่ค่อยจะชอบการเล่นกีฬากีฬาสักเท่าไหร่มากนัก ดูฉันสิ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นไปได้เพราะการออกกำลังกายนะ ใช่ใช่ รูปร่างแบบนี้เหมาะที่สุดสำหรับการเป็นไอดอล และเธอก็ชอบออกกำลังกายมากๆด้วย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม <laughs> เอาสิ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มต้นด้วย cardio คิมสามารถวิ่งแบบนี้ได้ทั้งวันเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าพิงกี้จะทนรอจนจบไม่ไหว ฉันไม่ไหวแล้วล่ะคิม โอ้โห เธอไม่ได้ออกกำลังกายไปนานสักเท่าไหร่เลย พิงกี้ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอ เพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ ฉันจะต้องพักสักหน่อยแล้วล่ะ ช่วย ช่วยดึงฉันขึ้นหน่อยสิ คิม โอ้ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆ ขอบใจนะ นั่นก็แค่ warm up เอง ว่าไงนะ เปลี่ยนไปออกกำลังกายที่เน้นพลังกันเถอะเนาะๆนี่เธอล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เธอหากล้ามเจอบนตัวฉันบ้างไหมเนี่ยฮะอ่ะ นี่ เอาดัมเบลนี่ไปแล้วกัน โอ้โอ้ยพิงกี้ เธอมีปัญหาอะไรอีกเหรอ มันหนักเกินไปอ่ะ ฉันยกมันไม่ขึ้น จ้าจ้าแม่คุณพิงกี้ ฉันต้องยากมากแน่ เธอต้องฝึกอีกเยอะเลยล่ะ โอเค โอเค งั้นไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> เข้าใจนะ คิม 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 ดูรูปเด็ดๆพวกนี้สิ เธอคิดว่าเราจะถ่ายแบบนี้ได้บ้างไหม ได้สิแน่นอน เราก็แค่ต้องเตรียมตัวสักหน่อย แต่งหน้าเพิ่มเติมอีกนิด แค่นิดเดียวนะ เราจะต้องให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด แล้วก็ต้องมัดหน้าก่อนเป็นพื้นฐาน อย่าลืมทำผมซะด้วยล่ะ คิม เธอทำอะไรน่ะ มันก็แค่รูปถ่ายเองนะ ทุกๆภาพถ่ายฉันจะต้องดูดีเสมอ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจำเป็นจริงๆเหรอ โอเคก็ได้ ในระหว่างนี้ฉันก็จะทำอะไรบางอย่างที่มันมีประโยชน์ซะหน่อย <laughs> ฉันเหนื่อยจัง ได้เวลาพักนิดหน่อยแล้วล่ะ เป็นวิดีโอที่ตลกมากๆ อุ๊ย ฉันคิดว่าฉันเผลอหลับไปแฮะ โอเค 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 ฉันนอนต่ออีกหน่อยละกัน โอ้โห รายการนี้ซึ้งจริงๆ ฉันทนไม่ไหวแล้ว คิม ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ โอ้ย ฉันพลาด ให้ฉันลองอีกทีนะ คิม เธอเห็นชุดใหม่ของฉันไหม เป็นเพลงที่เจ๋งจริงๆ ฉันไปช้อปปิ้งมานิดหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าฉันได้ของมาเยอะแยะมากมายเลยล่ะ อ๋อยฉันเหนื่อยจัง นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้อ่านหนังสือ บางทีถึงเวลาที่จะกลับมาอ่านแล้วล่ะ เหลือแต่งขั้นตอนสุดท้าย โอเค พิงกี้ ฉันพร้อมละ พิงกี้ เธอหลับไปแล้วเหรอ เธอถงไม่เอานะ ตื่นได้แล้ว อ๋อ มีอะไรเหรอ คิม เธอต้องการอะไรหรือเปล่า ว่าไงนะ นี่เธอลืมไปแล้วเหรอ เราว่าจะถ่ายรูปกันไง ตอนนี้ทุกๆอย่างพร้อมแล้วนะ เธอคิดว่าฉันดูเป็นยังไงบ้างเหรอ อ๋อ นึกออกแล้ว มา เอาเลย เป็นอีกรูปภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆ เอาโทรศัพท์มาให้ฉันหน่อย ฉันจะต้องแก้ภาพถ่ายนิดหน่อยนะ พูดจริงใช่ไหมเนี่ย ฉันเผลอหลับไปตอนที่เธอแต่งหน้าน่ะ อ่า อะไรกัน เธอเบลอหน้าของเธอเพื่อไม่ให้ใครจดจำได้อย่างนั้นเหรอ คอนเสิร์ตของคิมกำลังจะเริ่มขึ้น สถานที่จัดอัดแน่นไปด้วยแฟนคลับต่างๆ นานา พวกเขาพร้อมที่จะให้คิมเล่น crowd surf ความสำเร็จนั้นเหลือเชื่อมากๆ พิงกี้ชอบการแสดงบนเวทีมากๆ ว้าวว้าว ดูเหมือนว่าคิมตัดสินใจที่จะเชิญเธอขึ้นมาบนเวทีแฮะอ๋ออ๋อนี่มันน่ารักมากๆ มิตรภาพที่แท้จริงเป็นแบบนี้นี่เองสินะ ดูเหมือนว่าตอนนี้พิงกี้ก็จะมีแฟนคลับด้วยเหมือนกันนะ คิม ดูสิ นั่นรูปของฉันเหรอ มันยอดเยี่ยมมากๆเลย ยินดีด้วยนะ พิงกี้ ตอนนี้ตัวเธอเองก็เป็นไอดอลแล้วล่ะ คุณชอบมิตรภาพระหว่างไอดอล K-pop กับเด็กหญิงธรรมดาธรรมดาบ้างไหม มีคนดังคนไหน หรือว่าไอดอลคนไหนที่คุณอยากจะเป็นเพื่อนด้วยไหม บอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ ให้แน่ใจว่ากดไลค์วิดีโอนี้หากคุณชอบมัน จากนั้นก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยล่ะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกๆสิ่งจากช่องทุมๆใช่แล้ว